ว้าว วิ KFC ทุกคนนี่มีแบบไดชูกันด้วย โอ้ใหญ่มาก เพื่อนๆต้องเข้ามาเล่นแล้วแหละ ดูดิ โอ้นี่มีโซนครัวด้วยนะคะ โซนครัว แล้วก็ข้างนอกเนาะ นี่มีร้าน แล้วก็มีตู้ อันแรกเนี่ยเขาบอกว่าเครื่องดื่ม KFC นะคะ ก็เป็นเสมือนยาเม็ดป้า เพราะว่าเขาเพิ่มได้หกสิบ หกสิบแต้มเลยนะ อืม อย่างต่อมา นักเก็ต KFC นะคะ ก็คือเปรียบเสมือน First Aid นั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นไอเทมที่แยกมาจากพวกยาต่างๆที่อยู่ในเกมเนาะ และอันนี้นะคะ KFC Chicken Bucket เนี่ย ก็คือ Med Kit นั่นเองนะคะ Med Kit ก็ยาที่เป็นสีเขียวๆอันใหญ่ๆ เป็นรูปเหมือนคล้ายๆโน้ตบุ๊กที่เรียกกันนะ และสิ่งสุดท้ายนะคะ KFC Chicken Dinner อันนี้ก็คือเรียกว่ายังไงดี จะเหมือนน้ำอมฤตที่อยู่ในอันก่อนหน้านี้อ่ะ เติมเลือด เอ่อ เติม เอช พี ใช่ไหม แล้วก็เติมยาน้ำเนี่ยจนเต็มทั้งคู่เลย ตอนนี้คือเรายังไม่บาดเจ็บอ่ะ เนี่ยมันจะใช้ มันเป็นสิ่งเดียวที่ใช้ได้ นี่เดี๋ยวลองใช้ให้ดูนะ เห็นไหม เขาจะเติมเต็มทั้งหมดเลยนะ แบบนี้ อ่า แบบนี้เลย เพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะคะ อู้หู อลังการมาก บอกเลยว่าอลังการกว่าตัวเบต้าเยอะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เพราะว่านี่เลย เห็นไหม มีไดชูด้วยร้านใหญ่กว่าที่เคยเห็นนะ อืม สุดยอด ยกมาทั้งร้านเลยทีเดียวกับ KFC ตรงนี้ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหาไม่เจอเนาะ มันจะขึ้นมา minimap นั่นเองนะ เห็นไหม เป็นจุดแดงๆแบบนี้ เห็นไหม อย่างอีรันเกลเนี่ยเขามีทั้งหมดสี่ร้านเนาะ ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกัน สวัสดีนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ ในคลิปนี้ก็เปิดด้วยการไปดูร้าน KFC ภายในเกมมานั่นเอง ในส่วนของร้าน KFC นะคะ ตรงนี้ไม่ได้มีแค่ map อีรันเกลเท่านั้นนะคะ โอ้โห มี map อื่นด้วยนะ เอ๊ะ เหมือนจะมีในส่วนของ map อีรันเกล มิลาม่า อัมลีวิก และก็นูซ่านั่นเอง แต่เพื่อนๆที่ไม่ได้เล่นอีรันเกลไม่ต้องเสียดายไปนะคะ เพราะว่า map อื่นๆที่บอกไปเมื่อกี้ก็มีร้าน KFC เหมือนกัน และนอกจากการ collab ของ KFC เนี่ย ในส่วนของร้านไก่ทอดที่มาอยู่ในเกมเป็นสาขาแรกตรงนี้นะคะ ยังมีในส่วนของการสุ่มกล่องนั่นเอง หรือว่า lucky นะ สุ่มแบบ lucky เนาะ มาดูที่ป้ายโฆษณาเลื่อนๆกันเลย นี่ มาเป็นชุดผู้พันกันเลยนะคะ ตรงนี้ เขาบอกว่าครั้งแรกของวันเพียงแค่ สิบ ยู ซี เนาะ สุ่ม สิบ ครั้ง สองร้อยเจ็ดสิบ ยู ซี นั่นเอง ด้านซ้ายนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าสุ่ม สิบ ครั้งได้เหรียญ ยี่สิบ อัน สุ่ม สามสิบ ครั้งนะคะ ได้กรอบรูปเนี่ย เอ้ย กรอบรูป KFC น่ารักอะเอ้ย ได้กรอบรูปมาหนึ่งอันหนึ่งอันนะถาวรด้วย เอ้ย สุ่มครบหนึ่งร้อยครั้งนะคะ ได้แปดสิบเหรียญ สุ่มครบหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งได้หนึ่งร้อยเหรียญ แล้วก็สุ่มที่สองร้อยห้าสิบครั้งได้หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ ระยะเวลาที่มีในการสุ่มเนี่ยจะอยู่ที่วันที่สองเดือนสิบนะคะ จนถึงวันที่หกเดือนสิบเอ็ดนั่นเอง โอ้โห ก็ราวๆหนึ่งเดือนนิดๆนะคะตรงนี้ Chicken Winning Spin อ่ะ มาดูที่ของรางวัลกันสักหน่อย อย่างแรกนะคะ ตรงนี้ชุดผู้พัน KFC Royal โอ้โห ไม่ได้มาแค่ในส่วนของตัวชุดนะคะ มาทั้งรูปร่างเลยทีเดียว เราก็จะมีผู้พันมาเดินเล่นยิงปืนอยู่ในเกมกับเรานะทุกคน หลายอย่างต่อมา ร่มชูชีพ เขาบอกว่าร่มชูชีพหอมกรอบ KFC อันนี้โคตรน่าสนใจอยากได้อะดูดิ จักรยาน อันนี้เป็น skin จักรยานนะคะ สองที่นั่งแบบมีที่ซ้อนด้วย ชื่อว่าจักรยานอร่อยลืม และอย่างต่อมานะคะ ตรงนี้เสื้อยืดนะคะ เสื้อยืด KFC และมีท่ากินนะตรงนี้ โมเมนต์แห่งชัยชนะ อ่า ต่อมาชุดแชมป์กินไก่ KFC นะคะ ก็คือเขาจะมีหมวกมาด้วยเนาะแบบนี้ นี่ อย่างเท่ เหมือนพนักงานขายไก่ทอดนะตรงเนี้ย อันนี้จริงๆ มาดูที่ปลาเก๋ากันบ้าง กระเป๋าอร่อยลืม ว้าว โอ้โห โอ้โห เป๋าหนึ่งเป็นเฟรนช์ฟราย แม่ เจาะตลาด KFC สุดๆไปเลย ก่อนจะสุ่มกันนะคะ พามาดูก่อนนะตรงนี้ เข้าที่กิจกรรม กดที่รูปไฟนะคะ เทศกาล KFC เขาบอกว่าสำเร็จหนึ่งแบบพร้อมเพื่อนในโหมดใดก็ได้นะคะ แบบนี้เนาะ ก็จะได้ในส่วนของคูปองส่วนลดในการสุ่มนะคะ หรือว่าร่มชูชีพแบบไม่ถาวรตรงนี้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเสื้อยืดแบบไม่ถาวรเช่นกัน ประมาณนี้นะคะ เราแวะไปดูในส่วนของการใช้เหรียญแรกกันบ้างนะคะ ตรงนี้ นี่ใช้เหรียญแรกก็จะประมาณนี้เลย ใครที่เป็นสาย KFC บอกเลยไม่ควรพลาดนั่นเอง จัดไปนะตรงนี้ครั้งแรกของวันเพียงแค่ สิบ ยู ซี หุย หุย สิบ ยู ซี มีอยู่จริง เกิน งุย ได้ชุดเฉยเลย สิบ ยู ซี เพื่อนๆนะคะ สุ่ม สิบ ยู ซี เนี่ย ครั้งแรกของวันได้อะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันบ้าง โอ้โห เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่แบบ สุ่ม สิบ ยู ซี ครั้งแรก ของกิจกรรม แล้วไม่ได้เหรียญแต่ได้ชุดเนี่ย เกินไปเป้า อืม เป็นยังไงกันบ้างคะตรงนี้ โอ้โห ชุดที่เราได้มา เข้ากับกระทะไก่ทอดที่เราถือพอดีเลย <laughs> ก็อย่าลืมนะคะ แวะเข้าไปเล่นในเกมเพื่อไปดูร้าน KFC ภายในเกมกันได้นะคะ แล้วก็มีของมากมายไอเทมต่างๆนั่นเองเนาะ แล้วก็สามารถมาสุ่มที่กิจกรรมตรงนี้ได้นะคะ ครั้งแรกของวันเพียงห้าสิบ ยู ซี เท่านั้นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย ฉันจะเป็นพนักงานขายไก่ทอด <laughs>